ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับผม KONGTAB กันอีกเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้เรามาอยู่กันใน map Dinosaur Museum นี่เองนะครับท่านผู้ชม ซึ่ง map นี้นะครับก็จะเป็น map จำลองพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นี่นะครับผมไม่เห็นมันผ่านมาซึ่งน่าสนใจมากเลยนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเล่นกัน ว่าจริง ๆ แล้วฟอสซิลไดโนเสาร์ใน Roblox มันจะเป็นยังไงก็ขออภัยนะครับถ้าตัวผมมันใหญ่จนบังวิวไปหน่อยนะแต่ผมอยากใช้ตัวนี้มากนะครับเพราะมันเกรียนดีก็เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นไงนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
กองแท็บ
ตอนนี้เราอยู่หน้า Dinosaur Museum แล้วนะครับ เราจะมาดูนะครับว่าตรงนี้คือป้ายอะไรกัน อ๋อ เสียตังค์นะครับ เราไปดีกว่าครับ เราจะไม่เสียตังค์นะ มีระบบเปิดประตูนะครับ มีเสียงเป็นเสียงเพลงประกอบด้วย และนี่ก็คือแคชเชียร์นะ เดี๋ยวเราจะลองคุยกับแคชเชียร์กัน Hello เพื่อน มีอะไรที่ฉันสามารถช่วยคุณได้ไหม ลองกดดูนะครับ เหมือนบทสนทนาของ NPC มันจะยังไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้คือเหมือนจะเป็นฟอสซิลของหอยเหรอหรือว่าอะไรใครรู้ว่าตัวนี้คืออะไรช่วยบอกทีนะครับ ผมไม่มีความรู้เกี่ยวกับไดโนเสาร์มากนักนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตรงนั้นกันเลยนี่สามารถวิ่งได้นะ ผมเอา shift lock ออกก่อนนะครับ จะได้วิ่งสะดวกสะดวกโอ้ ฟอสซิลไดโนเสาร์นะครับเป็นไดโนเสาร์คอยาว เรามาดูรายละเอียดเขาดีกว่าเขาเก็บรายละเอียดดีไหมนะ นี่นะครับมีพวกข้อต่อมีพวกนิ้วพวกอะไรอย่างงี้นะเขาเก็บรายละเอียดค่อนข้างดีมากเลย อุ้ยแต่มันตัวสูงมากเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยเขามีการเอามาเทียบกับต้นไม้ด้วยนะครับและนี่คือบรรพบุรุษของยีราฟ นี่คอยาวมากเลยนะครับ เหมือนนอกจากไดโนเสาร์แล้วเนี่ยมันเหมือนจะมีพิพิธภัณฑ์โลกด้วยนะครับตรงนั้น The History of Life on Earth ประวัติศาสตร์ของสิ่งมีชีวิตบนโลกนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปดูกันดีกว่า ไหนๆก็ผ่านมาแล้วนะครับ อุ้ยคือมันได้อารมณ์มากเลยอะมันเหมือนกับเราไปพิพิธภัณฑ์จริงๆเลยท่านผู้ชมดูดิ โคตรเหมือนอะ Before time began 3อันนี้มันคือ billion เป็นพันปีใช่ไหม3,700 ปีที่แล้วนะครับ มีไนโตรเจน คาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจนนะครับ แล้วก็อะไรอีกสองนี้ก็ไม่รู้นะครับ เหมือนจะอยู่ใต้น้ำนะครับ มันจะกำเนิดอยู่ใต้น้ำเป็นพวกหินพวกนี้นะ นี่คืออะไร อ๋อ ต้องอ่านจากตรงนี้ก่อนนะครับ ผมไปอ่านผิดฝั่ง 4,500 ปีที่แล้วนะครับ โลกนี้ก็ถือกำเนิดขึ้นมาแล้วนะครับ เหมือนจะเป็นเศษซากดาวเคราะห์ของอุกกาบาตของแต่ละดวงดาวต่างๆ มารวมกันนะครับ มาหลอมรวมกัน จนมันกลายเป็นโลกแบบนี้นะครับ ซึ่งโลกตอนนี้เนี่ยยังมีความร้อนอยู่มากๆเลยนะ ถ้าไปแตะนี่คือไหม้นะครับ มุกของผมคือโคตรแปลก เอ้า อันนั้นคือพันกว่าปีนี่คือ million นี่คือ525 ล้านปีที่แล้วนะ มีพวกสัตว์สิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ดู มันจะเป็นปลาตัวเล็กๆนะครับ ตัวนี้3,000ไม่ใช่385 ล้านปีที่แล้ว มีแผ่นดินเกิดขึ้นนะครับ มีน้ำมีแผ่นดิน โอเค เดี๋ยวเราไปต่อเลย เอ๊ะเหมือนมีอะไรให้เรากดด้วยนะเนี่ยใช่ปะมันคืออะไรอ่ะ ยันนาโนซูนตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> เหมือนสายนาฬิกานะครับ เดี๋ยวเราไปต่อดีกว่า นี่มันก็จบแล้วนะครับ นี่เราเห็นดวงดาว เหมือนมันจะทะลุมาอีกฝั่งได้นะครับเนี่ย อ๋อ เราเจอเพื่อนด้วยนะ ใครไม่รู้นะครับ เจอฟอสซิลหอยอีกแล้วนะ เหมือน Backroom เลย เฮ้ย โคตรเหมือน Backroom ตอนนี้มีดาวโลกด้วยนะครับ เป็นดาวโลกหมุนๆอยู่นะ มีประวัติของโลกด้วยนะครับ โอ้มีเสียงน้ำไหลด้วยฮะ นี่นะครับก็เป็นลูกโลก ในพิพิธภัณฑ์ คือจริงๆเนี่ยถ้าจะทำการเรียนการสอนแล้วเอาแบบเนี้ยเป็นพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ผมว่า work นะ คือมันทำดีอะถึงมันจะไม่ได้ โมเดลอลังการอะไรขนาดนั้นนะ แต่ผมว่าโอเคนะครับ มันมีลิฟต์ด้วยนะ แต่เราจะไม่เข้าไปนะครับ เดินบันได โดเรมอนขาสั้นมาก ดูซิมันมี2บานให้เราเข้าไป ไม่ใช่2บานเนี่ยเป็น2ช่องเลยมากกว่านะครับ ดูโล่งๆไงไม่รู้เนี่ย โอเคนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ชั้นบนแล้ว เจอให้ถ่ายตัวนี้คือตัวอะไร ผมว่าน่าจะเป็น ไม่รู้ว่ะ เอาอ่านเลย Sauroposeidon อ่านถูกอ่านผิดไม่รู้นะครับ มันอ่านยากเกินอ่ะ ไม่อ่านแล้วนะครับ เอาเป็นว่ามันเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ ส่วนตัวนี้ชื่อ Allosaurus หรือเปล่านะครับ น่าจะใช่นะ Allosaurus นะตัวมันเป็นอย่างนี้นะครับ มันไม่เห็นแตกต่างกันตรงไหนเลยวะ มันเหมือนกันเลยเนี่ยสองตัวเนี่ย มันย่อขนาดโมเดลเปล่า แล้วก็ตัวนี้นะครับ มันตัวเล็กลงอีกนะ Ceratosaurus อุ้ยเหมือนมีแผนที่โลกใน โอ้โห โอ้เจ๋งนะครับ มีข้อความขึ้นเป็นโฮโลแกรมอย่างนี้ด้วย <laughs> ผมพยายามทำให้เหมือนจริงที่สุดนะ อ๋อ เป็นแผนที่โลกไดโนเสาร์หรือเปล่า นิวเม็กซิโกอยู่นี่นะครับ มันยังเป็นแบบหินหินอยู่เลย <laughs> ผมขึ้นมาข้างบน United States อยู่นี่นะครับ ตอนนั้นยังโอ้โหยังไม่มีอะไรเลยอะ Rocky Mountain โคโลราโดอยู่นี่นะ ส่วนนี้ก็คือแคนซัสในหลายล้านปีที่แล้วนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะ ไอ้นี่คืออัปพาโทโซลัส คล้ายๆไดโนเสาร์คอยาว แต่ผมเดาว่าไม่น่าใช่นะ เพราะว่าคอยาวแม่งอยู่นี้แม่งยาวเกินอะ ยาวมาชั้น2อะไอ้นี่บรันโตโซลัส คล้ายๆไดโนเสาร์คอยาวอยู่แล้วนะครับ นี่เหมือนเป็นตระกูลคอยาวซะมากกว่านะแถวนี้นะ ตัวนี้เป็นโอ้โหตัวอะไรเนี่ยโอ้โหยาวเหมือนกันนะครับ สมิทาโนโซลัส แต่ละชื่อ บาโรโนโซลัส นะครับ ก็จะเป็นไดโนเสาร์พวกนี้นะ ซึ่งเขาเก็บรายละเอียดนี่ค่อนข้างจะดีนะครับ ดู เป็นข้อต่อเป็นอะไรต่างๆนะครับ เป็นกระดูก นี่คืออะไร ไม่รู้นะครับ ตัวนี้คืออะไรไม่รู้ มันว่างๆอ่ะ เขาจะยังทำไม่เสร็จหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับ แต่มันดูว่างเกิน <laughs> มันไม่มีอะไรเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางอีกทีนึง โอ้ย เจอไดโนเสาร์บินนะครับ ใครเคยเล่นอาร์คนี่จะรู้จักดีนะครับ นกปั่น นกปั่น โอ้โห มีเพลง มีเพลง โอ้โห อะไรวะน่ะ อุ้ย น่าเข้าสุดๆ อันนี้จะเป็นนกบินได้นะครับ ในสมัยก่อน ไม่ใช่นกบินได้ เป็นไดโนเสาร์บินได้นะครับ ไอ้นี่ ไม่อ่านแล้วกันนะครับ ใครอยากอ่านเอาอ่านเอาเองแล้วกันนะครับ เป็นประมาณนี้นะ นกตัวนี้ โอ้โห ถ้าสมมติมันยังไม่สูญพันธุ์ผมว่าแบบน่ากลัว เฮ้ย ดูมันมีความขยับ ดูมันขยับได้ เฮ้ย เจ๋งว่ะ เดี๋ยวลองดิ เฮ้ย มันขยับได้ท่านผู้ชม เห็นปะโอ้โห เจ๋งเจ๋ง ไดโนเสาร์นะครับ นี่เป็นฟอสซิลไดโนเสาร์คอยาว โหคือตอนนี้คือถ้าท่านผู้ชมเคยเข้าพิพิธภัณฑ์นะมันจะได้กลิ่นแบบพิพิธภัณฑ์นะคือตอนนี้ผมเล่นแล้วผมแบบเหมือนได้กลิ่นในพิพิธภัณฑ์เลยอะนี่จะเหมือนเป็นแขนตัวอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ คอยาวตัวเล็กโอเค Water Museum แม่งโคตรเหมือน <laughs> โคตรได้อยู่เนี่ย โอ้ย เจ๋งมากนะครับอันนี้เหมือนเป็นแผนที่อีกแล้วนะครับแต่ทำไมมันไม่เหมือนอันเมื่อกี้วะน่าจะคนละแผนที่กันนะนี่นะครับแผ่นดินเนี่ยมันเหมือนมันเชื่อมกันไปหมดเลยนะเนี่ยเหมือนเขาตัดแยกออกมายังไงไม่รู้นะครับเนี่ย แผ่นดินแต่ก่อนเนี่ยมันจะเชื่อมกันหมดเลยจนกระทั่งเนี่ยแผ่นดินมันเกิดแยกตัวออกหรือเปล่าน่าจะใช่นะนี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเนี่ยผมเคยฟังมันผ่านมานะครับ ไอ้ตัวนี้นี่มันอ๋อ เฮ้ยเหมือนหอยทากยักษ์เลยอะแต่ว่ามันไม่มีมันออกมาแค่หัวนะครับ <laughs> คุ้นๆเหมือนเคยเห็นในจุดสุดๆนี่เหมือนเป็นสัตว์น้ำนะครับ โอ้โหนี่เต่าโอ้เต่าตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่กว่าเราอีกนะครับดูท่าแรงกัดมันน่าจะเยอะนะดูฟันกรามมันดิ นี่ตัวอะไรไม่รู้นะครับ คือตอนนี้ผมรู้จักสัตว์น้ำตัวหนึ่งที่มันแบบ แต่ก่อนน่ากลัวสำหรับผมมากคือไอโซพอดนะผมว่าไอโซพอดแม่งน่ากลัวมันแบบโคตรน่ากลัวเลยนะปลาหมึกหรือเปล่าเนี่ยน่าจะใช่นะคะคล้ายๆปลาหมึก อันนี้เป็นเหมือนอาวุธหรือเปล่า จอบๆไม่ใช่จอบด้วยมันอะไรใช้แทงสักอย่างนะครับ เฮ้ยเหมือนนกโดโด้เลย เหมือนตัวนี้จะเป็นแพนกวินนะครับ ไม่ใช่แพนกวินตัวอะไรไม่รู้ คล้ายๆนะครับโอเคเราไปต่อดีกว่าก่อนจะให้ข้อมูลมั่วมากไปกว่านี้นะครับเค็มเค็ม <laughs> ดูชื่อไหนดูซิพิพิธภัณฑ์เค็มเค็ม อ๋อเหมือนจะเป็นทรีเร็กนะครับ ฉากต่อสู้หรือเปล่าโอ้ทรีเร็กนะครับกับอะไรสักตัวหนึ่งมันคล้ายๆไดโนเสาร์คอยาวไม่อยากจะพูดมั่วนะเดี๋ยวให้ข้อมูลผิดนะครับ เราทะลุมานี่นะ โหแม่งน่ากลัว <laughs> โคตรน่ากลัวเลยตรงเนี้ยเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนะครับมันไม่มีอะไรเลยนะโอเคเราออกดีกว่าเดี๋ยวมันมีตัวอะไรมา jump scare ผมกลัวนะไม่เอาไม่เอา โอเคนะครับก็อ๋อมันเข้าลิฟต์มาได้ด้วยก็สำหรับพิพิธภัณฑ์ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับ มันยังจะเป็น map แบบเล็กๆอยู่นะครับไม่ได้ใหญ่มากแต่สำหรับใครที่อยากดูพิพิธภัณฑ์เนี่ยเข้ามาดูได้นะเป็นแบบพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์เดี๋ยวเราจะเดินออกไปกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปปิดคลิปแล้วนะ ระหว่างทางแวะชมหน่อยนะ <laughs> โดเรมอนแมนบังหมดเลยอะตัวผมอะ บังเกลี้ยงเลย เหมือนมีทางนี้ด้วยนะทางนี้เรายังไม่ได้ไปเลยเนี่ย นี่คืออะไรอะ ยังไม่เปิดนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับก็สำหรับใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยก็ขอโทษที่หายไปนานนะครับช่วงนี้ก็ช่วงปิดเทอมแล้วเดี๋ยวจะกลับมาทำคลิปแล้วนะครับแต่สำหรับส่วนตัว map นี้ผมไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่นะมันดูเป็น map เล็กๆซะมากกว่านะครับแต่ว่าเป็นแบบให้มาชมได้แบบกลิ่นอายพิพิธภัณฑ์นะครับจริงๆมันมี map พิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่กว่านี้เยอะนะครับก็สำหรับใครที่อยากให้ผมมาเล่นเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้วันนี้ผมไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ